ครับผมหลังจากที่ ทำการประกอบ ลูกปั๊มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ตอนประกอบบ่ยากเลยพี่น้องนะครับ สาเหตุที่มันประกอบยากก็คือลูกปั๊มมันติดตายอยู่ในจังหวะกดลงสุดนะครับสปริงนี่กดลงสุด นะครับ เราก็เลยเอาสปริงออกได้ยากนะครับ เอาสปริงออกยากนั่นแหละก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับในคลิปแรกนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราทำการประกอบ ชุดลูกปั๊ม นะครับ ชุดลูกปั๊มหลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยสปริงวาล์วกันกับ ตรงหัวปั๊มนะครับทีนี้เราจะเอาไปประกอบกับ ตัวเครื่องนะครับ มันจะมีเทคนิคอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการประกอบนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เราดันถ้วยบังคับลงไปในตำแหน่ง แคมไม่ยกแล้วนะครับเราจะทำการประกอบ ตรงนี้ตรงนะครับตรงนี้ นะครับ ให้มันตรงกันนะครับ ทีนี้ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องดันแหละทีนี้นะครับ ต้องใช้กำลังแล้วแหละ นะครับมาร์กตรงนะครับด้านล่างตรงแล้ว นะครับ ประกอบยากสักนิดนึง เข้ากันไปแล้วนะครับเราโยกดูเรารู้แล้วว่ามันเข้าแล้วนะครับ ตรงข้างล่างนะครับมันเลื่อนไปพร้อมกันแล้ว นะครับทีนี้ แคมมันอาจจะยกขึ้นอยู่สักนิดนึงนะครับ แคมยกแน่นอนแหละนะครับ ดูดเข่าเอาครับพี่น้องนะครับดูดเข้าก่อนแล้วค่อยมาปิดฝาทีหลัง นะครับ ดูดเข้าไปเลย กินฝืดแล้วพี่น้อง บัวเข่าครับ อ้าวเจอค้อนเข่าเลยครับพี่น้อง เจอค้อนแล้วเข้าไปเลยนะครับ เอาเฝ้าอัดก่อนมันจะเด้งออกมานะครับ สงสัยถ้วยลงไม่สุดนะครับ เราดูรูด้านล่างเด้อนะครับ เข้ากันปกตินะครับเอาขันน็อตก่อน ครับหลังจากที่เราทำการ test หัวฉีดไปแล้วเด้อนะครับtest ปั๊มนะครับประกอบแล้วก็ test ปั๊มนะครับ ปั๊มได้ฉีดน้ำมันอยู่นะครับ แต่ค่อนข้างจะฉีดน้อยนะครับอาจจะด้วยความสึกหรอ ของตัวปั๊มตามอายุการใช้งานนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ ยังไงมันก็ฉีดน้ำมันออกมาแล้ว นะครับเราไปดูแรงอัดที่หัวฉีดกันนะครับ test หัวฉีดกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราถอดล้างหัวฉีดกันอีกทีนะครับเพื่อนๆเอาไป test กันครับ ครับผมก็หลังจากที่ประกอบถังน้ำมันเติมน้ำมันโซล่าใหม่ลงไปนะครับเปิดก๊อกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คน้ำมันนะครับว่าปั๊มเราจะทำงานเหมือนคลิปแรกไหม นะครับในคลิปแรกที่เราทำนะครับดึงเท่าไหร่น้ำมันก็ไม่ฉีดนะครับ เอามาดูคลิปนี้นะครับ นะครับ น้ำมันฉีดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเอาแป๊บมาต่อเข้าแล้วก็เทสหัวฉีดกันครับ ครับก็หลังจากที่เราเทสปั๊มไปแล้วนะครับตรงนี้ปั๊มนะครับ นี่แป๊บน้ำมันออกมาจากปั๊มนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลชนิดไหนก็ต้อง test แบบนี้นะครับเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมานะครับรถไถเดินตามเรานะครับดีเซลเช็คแบบนี้นะครับก็เหมือนกันกับมอไซค์ของเรานะครับ มอไซค์ของเราก็ต่อแป๊บเข้ากับปั๊มก็เช็คนะครับ1 ฟุตแล้วมันจะกระจายออกไหมนะครับเหมือนกันครับการเช็คนะครับ ผมจะวางกล้องไกลๆนะครับไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือไม่นะครับ คันเร่งเปิดสุดเลยนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ขอดึงให้น้ำมันล่อดันน้ำมันมาถึงหัวฉีดก่อนนะครับ เอานะครับเพื่อนๆเมื่อยครับเป็นตะนายครับกว่าไหลน้ำมันจะมาถึงหัวฉีด เมื่อยครับเมื่อย นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนี่หัวฉีดนะครับหัวฉีดอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเขาฉีดเขาจะฉีดออกเป็นสี่มุมนะครับ คือกันแหละครับกับโฆษณารถยนต์บางยี่ห้อนะครับ ผมไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นไหมนะครับ เอามุมสูง เห็นบ่ เอามุมสูงๆดูนะครับ เอาเบิ่งมุมสูงๆครับพี่น้อง เอามุมใกล้ๆไปเลย นะครับเอาแบบใกล้ๆไปเลย นะครับ เอานะครับ เทสหัวฉีดนะครับหัวฉีดเดี๋ยวจะถอดล้างอยู่นะครับแต่ตอนนี้เทสให้เบิ่งซื่อๆก่อนนะครับเมื่อยครับพี่น้องเศร้าเมื่อยก่อน เห็นบ่ เอามุมสูงๆดูนะครับ เอาเบิ่งมุมสูงๆครับพี่น้อง เอามุมใกล้ๆไปเลย ครับเอาแบบใกล้ๆไปเลย นะครับ เอานะครับ เทสหัวฉีดนะครับหัวฉีดเดี๋ยวจะถอดล้างอยู่นะครับแต่ตอนนี้เทสให้เบิ่งซื่อๆก่อนนะครับเมื่อยครับพี่น้องเศร้าเมื่อยก่อน ครับผมเพื่อนๆคราวนี้เรามาดูนะครับแบบ slow นะครับ slow motion ครับพี่น้องหลังจากที่ดูซ้ำมา2รอบแล้วอาจจะดูไม่ทันนะครับเอา มา slow motion กันดูนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ หัวฉีดจ่ายออกเป็น4มุมนะครับ และมีบางรูนะครับเพื่อนๆ จะมีบางรูที่ ไม่จ่ายน้ำมันหรือว่าจ่ายเป็นเส้นตรง ไม่เป็นฝอยเลยนะครับ เท่าที่เห็นจะมีอยู่1รูที่มันเป็นฝอยนะครับที่จ่ายน้ำมันเป็นฝอยนะครับ มีอยู่แค่รูเดียวนะครับเท่าที่เห็น ดูดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับ slow motion ให้แล้วอ้าวเดี๋ยวมาดูภาพนิ่งกันบ้างครับเพื่อนๆ นะครับ จากภาพที่เพื่อนๆเห็นไหมครับมีรูเดียวที่เป็นฝอยนะครับ อีกรูหนึ่งเป็นเส้นอีก2รูก็เป็นฝอยนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับเห็นไหมนะครับชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมมันจะมีบาง รูที่มันเป็นเส้นนะครับไม่ค่อยเป็นฝอยนะครับเพื่อนๆนะครับขีดกระจัดกระจายนะครับไม่เป็นไปตามองศาที่เขากำหนดมานะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ชมคลิป เทสหัวฉีดไปแล้วนะครับเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับเราจะทำการถอดล้างหัวฉีดแล้วก็จะทำการ เทสแล้วก็เทียบหัวฉีดนะครับระหว่างก่อนและหลังการ ล้างหัวฉีดนะครับเพื่อนๆนะครับก็กดติดตามไว้นะครับเอาไว้คลิปหน้านะครับค่อยมาเจอกันคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ